เรื่องจัดการภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นเรื่องสำคัญนะที่เราต้องเข้าใจนะครับหลายๆคนลืมนะครับเรื่องแรกนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราจะต้องมีรายได้ถึง1,800,000 บาทต่อปี เราต้องจด VAT ครับอันนี้ห้ามลืมเลยนะครับข้อที่2ครับเราไม่จำเป็นนะครับว่าเราจะใกล้1.8 ล้านแล้วเราค่อยจด VAT นะครับเราสามารถเริ่มต้นจด VAT ได้ตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มธุรกิจเลยเพราะอะไรครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจด VAT นะครับเราสามารถเอาภาษีซื้อหรือภาษีที่เป็นต้นทุนของเราเนี่ยมาหักออก 7% นะครับได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ผมขยายความเพิ่มเติมนะครับสมมตินะครับผมซื้อคอมพิวเตอร์นะครับราคา 42,800 บาทนะครับเข้ามาใช้ในการทำงานนะครับถ้าผมไม่จด VAT นะครับ 42,800 นี่เป็นต้นทุนของผมเต็มๆเลยนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมจด VAT นะครับเราก็มาถอนนะครับ 42,800 นี่คือ 107% นะครับเราถอนมาเสร็จเนี่ยก็แปลว่าเป็นราคาสินค้า 40,000 บาท เป็น VAT นะครับ 2,800 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนทางธุรกิจของเราจริงๆคือ 40,000 บาทครับ 2,800 บาทนะครับเราสามารถที่จะพักไว้นะครับเป็นภาษีซื้อของเราได้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีภาษีขายนะครับเราก็มาหักได้นะครับในการชำระภาษีขายนะครับเพราะตรงนี้ที่สำคัญคืออะไรครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เข้าใจว่าเราจะต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนนะครับก็ทำให้เราเสียสิทธิภาษีซื้อนะครับเพราะภาษีซื้อเราจะเก็บได้แต่เมื่อเราจดภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเท่านั้นนะครับ